มาปลูก ดอกไม้สีสวย นะครับ ให้เรา ได้ชมได้ชื่นใจ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ ลมเย็นๆนะครับ ฝนเริ่มทยอยหมดลงไปนะครับ จะเข้าใกล้เดือน พฤศจิกายนแล้วครับ ปลายตุลาคมแล้วครับ ผมมา เห็น ดอกไม้สวยๆนะครับ สีม่วง สีชมพู สีเหลือง สีขาวแม่สวยงามนะครับ พร้อมกับ ลม เย็นๆยามเช้า เจ็ดโมงนะครับ พัดผิวไหว เราก็รู้สึกสบายใจ ก็ ถ่ายภาพมานะครับ ชม บรรยากาศธรรมชาติยามเช้า หาความสุขง่ายๆ หาความสุขง่ายๆ เข้าหาตัวเรานะครับ เข้าหาตัวเรา ความอย่างเช่น อย่างที่ผมพูดบ่อยๆนะครับว่าความสุขหาได้ไม่ยาก ความสุขหาได้ไม่ยากนะครับ ชมดอกไม้ผิวไหว สบายใจ ลมก็เย็นๆนะครับ นะครับ หลังจากฝนตกไปแล้วเมื่อเช้ามืดนะครับ ชุ่มฉ่ำ แล้ว อากาศหนาวเริ่มมา อากาศหนาวเริ่มมานะครับ ลมเย็นสบายใจครับ ชมดอกไม้ไปด้วย สบายใจไปด้วยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ไข้หวัดและไอจามมันก็จะมาด้วยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เสพความสุขครับ เสพความสบายใจ เสพธรรมชาติ ธรรมชาติง่ายๆในเมืองใหญ่ๆของเรานี่แหละครับ ขอบคุณที่เขา มาปลูก ดอกไม้สีสวย นะครับ ให้เรา ได้ชมได้ชื่นใจกับวันนี้ครับ วันนี้ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด ดีใจดีใจครับนำภาพ ผิวไหวของดอกไม้ต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันวันนี้ครับ